ทุกๆคน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นในหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ 19 นะคะ เดือนสิงหาคม 65 นะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้แอดให้รูดหนึ่งนะคะ เจาะเม็ดเดียว 17 นะคะ หวยลาวพัฒนารูด1เจาะ 17 นะคะ ให้ติดกันไว้อีกตัวหนึ่งนะคะคือ 75 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะมีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ